สวัสดีครับ โอ้โห คุณมองหน้าผมอยู่ใช่ไหมล่ะจ๊ะ <laughs> โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับผม Lung KangBarn วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Exoprimal เกมดีๆจาก Capcom นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ทุกท่านสามารถเล่นได้ที่ Xbox Game Pass ซึ่งแค่จ่ายเพียงเดือนละ 99 บาทเท่านั้น คุณก็จะได้เล่นเกมดีๆมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ Exoprimal เกม Casual Multiplayer ที่ทำให้คุณได้ยิงไดโนเสาร์เป็นเบื่อเลยทีเดียว ล้างบาง Jurassic World กันไปเลย และทีนี้เนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยสามารถแบ่งทีมได้เป็นทีมละ 5 คน สู้กับผู้เล่นทีมตรงข้ามอีก 5 คนนะ จากนั้นเนี่ยคุณก็แข่งกันทำเวลาว่าใครทำได้เร็วกว่าการชนะ ซึ่งเกมนี้ก็จะมี Objective หลักๆหลายอย่าง ซึ่งก็จะวนสุ่มขึ้นมาให้คุณได้เล่นกันอย่างจุใจกันเลยทีเดียว มีทั้งเป็น PVP และ PVE ซึ่งที่ผมชอบมากๆของเกมนี้คือการ PVP สุดมันนั่นเองนะ บอกเลยว่าสนุกสุดๆ แล้วเมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆ คุณจะปลดล็อกเนื้อเรื่องทำให้คุณพบเจอกับเหตุการณ์สุดโหดที่ผมกำลังจะให้คุณดูต่อจากนี้
เนี่ย เคสที่บอกใน
The one time execute.
アクセスコードを認証しました。
ในพิมพ์แล้วก็พิมพ์อะอยากได้
サスペンド解除。命令を実行します。エグゾファイターの生存確率を最低レベルに。エクストリームバトルテストを開始します。
バトルテストを開始します。
The name's Durbin. Charmed, I'm sure.
Charmed, I sure.
เดอร์แบน
Let's see if you have a chance to remember it.
มาดูซิว่านายจะจำได้หรือเปล่า ได้สิวะ นะมี OT Dex คือแมงกะซอ จัดมาให้หมดอะ
เอ้ยพี่ฟ้าแปะให้แล้ว
スナイパーネオソーを召喚します。ネオティラノサウルスを召喚します。
โอ้มาก
ยิงสิวมัน ยิงสิวมัน แล้วมันหลบไงวะพวกเนี้ยต้องกระโดดอ๋อข้างบน
กระโดด
ไม่เห็นไม่เห็น
ก็อาจจะมี damage
เฮ้ยช่วยด้วยกูโดนดูดกูโดนดูด
กูจะกระโดด มันก็ได้ปิดฉากมันที
แล้วของปอมันเขียนว่า
มันก็ได้ปิดอุ้ยสวย
เรียบร้อยเรียบร้
never
อย
never get bored never get bored eating the same food คือกิน potato corner ตลอดไป
次回のバトル テストも期待しています。
ซึ่งเกมนี้จะแบ่งเป็น2เฟสหลักๆนะก็คือจะมีเฟสแรกการทำเวลาทีนี้เนี่ยการทำเวลาของเราเนี่ยก็คือทำให้เราเข้าสู่เฟสที่2ไวขึ้นถ้าเราทำได้เร็วดังนั้นการเลือกตัวละครให้ถูกต้องในเฟสแรกนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเฟส2ช้าเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะทำ objective เสร็จ เมื่อเสร็จก่อนก็จะชนะนั่นเองนะดังนั้นใครเร็วกว่าชนะเกมนี้ ทีนี้เนี่ย เมื่อเราเข้าสู่เฟสที่2เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์สุ่มว่าเราจะได้ทำอะไรไม่แน่ใจว่าเราจะได้เป็น PVP หรือ PVE แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องโฟกัสนั่นก็คือการทำ Objective ดังนั้นการไล่ฆ่าคนนะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลย มันคือการโฟกัส Objective มากกว่านะ ใช่แล้วล่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญรองลงมาเนี่ยก็คือ การที่คุณทำจังหวะให้กับทีมเช่น เมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆคุณจะได้รับไดโนเสาร์ให้คุณแปลงร่าง ทีนี้เนี่ยถ้าคุณแปลงร่างผิดเวลาเนี่ยคุณจะโดนทีมนู้นยิงจนตายเป็นขี้ เพียงในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะเดี๋ยวผมให้คุณดู gameplay ดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
ไม่รู้
敵チームの進行が20%を超えました。
เวลามันเปลี่ยน
คนเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยน
แปลก
นะ
ก็ทำไมมันโดดมาข้างๆนี้วะกันไม่ได้เลย
がドミネーターを起動。敵チームの恐竜が
มันขึ้นกำแพงหมดเลย
優先的に対処しましょう。スコミウスを召喚します。
เวน
データキーの進行が40%を超えました。あなたのチームにドミネーターを出現させました。利用することで恐竜を操り、敵チームを直接攻撃しま
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่มันแปลงร่างเป็นไทรเซราทอปมา
しょう。攻撃態勢の敵チームが迫っています。
เปล่าจะตายแล้ว
ใคร
เอ้ยไทรเซราท็อป
対処を推奨します。データキーに接近して速やかにミッションを実行してください。
สวยไทรเซราท็อปตาย
スコミウスを召喚します。敵チームの進行が40%を超えました。
นี่เฮโรอเฮโรซอร์เวท
Nice work.
แล้วมีฮิวเหมือนกันพอว่า
เวท
เออ
เดี๋ยววันนี้จะดูไหมล่ะ
データキーの進行が
ตัวอะไร
จริงเป็นเทนลง Netflix
60%を超えました。
เบนเทนลง Netflix
เฮ้ยดูดูดูด้วยดูด้วย
プテラノドンを召喚します。
จะได้ยินเพลงไอ้นี่แล้วเนี่ย อะไรวะ
กี่โมง
เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่พวกคนนี้
プテラノドンを召喚します。
มึงกูจะไปยิงทีมนู้นแล้วนะเจอกัน
นะ
敵チームの進行が60%を超えました。
กูตบให้ทีมนู้นกลายเป็นขี้
มันเป็นคืออะไร
เสียง
อืม
อะไรอะ
กับข้าวเลยค่ะกับข้าว
データキーの進行が80%を超えました。
ไม่เป็นไรค่ะ
味方ファイターが敵チームに攻撃態勢で近づいています。
ไม่ต้องครับไม่จำเป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
エリミネーターを起動しました。上流を操り、敵チームを妨害してください。
กูแปลงร่างเป็นวิญญาณร้ายเป็นไดโนเสาร์แล้ว
เดี๋ยวกูเราไปพร้อมมึง
戦いを見せてください。
ไดโนเสาร์ที่หิวเลือดหิวเลือด
เป็นว่าเป็นว่าจริง stream ให้เด็กดูป่ะเนี่ย
ไม่ให้เด็กดูหรอกนะจะบอกให้นะ
データキーが目的地に到達しました。これより
ปัญญาอ่อนจริง ปัญญาอ่อน
データキーを上空へ送信するための準備に入ります。データ
เพิ่งรู้เหรอ
รู้นะ
キーに味方ファイターが近づくと送信準備が進行します。
กินเลือดของนายนะฉันได้กินแล้วล่ะนะ
引き続きデータキーを護衛してください。
<laughs>
เออว่า
データキーの損傷が甚大です。
โอ
データキーが破壊されました。データキーに近づいて再起動をしてください。
้
ยืนชาร์จรอ
เอออยากรู้ว่าน้องน้ำนี่ใช่แม่พี่ออกัสหรือเปล่า นี่ใช่แม่ที่ตาม
ต้องใช่แน่ๆ
データキーの送信準備
อ่ะแล้วแม่ปอนอยู่คนไหน
60% に到達。
นั่นน่ะสิ
もう少しで上空へ送信します。
อืม แต่พี่ออกัสไม่ชอบบูลลี่ว่าเป็นแฟนผู้ชนะ
เราชนะแล้วว่าโทษทีนะไอ้น้องโทษที
あなたたちは勝利しました。私は。
จี
และนั่นก็คือสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดในเกมนี้ จริงๆมันจะมีระบบเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการอัพ skill การปลดล็อกเนื้อเรื่องการ cosmetic นั่นแหละแต่ว่าเกมนี้จริงๆแล้วมันเป็นเกมที่แพงนะแต่เขาควรที่จะ ไม่มีระบบอะไรแบบนั้น เป็น microtransaction ที่ เรียกได้ว่าน่าหงุดหงิดเลยทีเดียวคืออย่างตัวชุดเกราะเนี่ยกว่าคุณจะปลดล็อกเป็นตัวอัลฟาได้เนี่ยคุณต้องเล่นชุดเกราะนั้นให้ถึงเวล20แล้วชุดเกราะที่คุณอยากจะปลดล็อกสมมติเป็นชุดเกราะตัว sniper เนี่ยกว่าคุณจะปลดล็อกได้คือเวล player 40นะก็คือโปรไฟล์คุณนะต้องเวล40ทีนี้คุณก็เสียเงินอีก 5,000 เหรียญในเกมนะ เพื่อที่จะปลดล็อกมันและคุณก็ต้องเล่นไปอีก โอ้นานเลยทีเดียว กว่าที่คุณที่จะได้ ตัวอัลฟาของตัว sniper เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโคตรนานเลยทีเดียวดังนั้นผมก็ขอให้คุณคิดเอาไว้ก่อนว่าจริงเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กินเวลามือมากถ้าคุณไม่เติมถ้าเกิดคุณเติมซื้อตัวละครประมาณ100 กว่าบาทเนี่ยคุณก็จะได้ตัวละครมาเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่ง grinding แต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมราคามันแพงมากๆเลย ถ้าคุณไม่ใช้ Game Pass เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้ทุกคนเล่นใน Game Pass แล้วก็มาเล่นกับผมนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผู้เล่นเนี่ยมีแต่ผู้เล่น เก่าๆทั้งนั้นเลยผู้เล่นใหม่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยก็เจอกันครับผม แล้วก็ขอให้สนุกกับ gameplay ที่ผมใส่เข้ามาตอนท้ายเนี่ยลองดูมันโคตรสนุกเลย
ตายตายตาย
เออ
อยากจัดทริปอีก
ตายสอง
พี่อาร์มตกงานแล้วนี่ว่างแล้วใช่ไหม
ว่า ว่างแล้วว่างแล้ว
ไปเที่ยวกันไปเที่ยว พี่อาร์มสนใจไหม
ได้
ตายสามตายสาม
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ตายสี่ตายสี่ จะตายแล้วเนี่ยแต่ว่า
ตะคริวกิน
กิน
แต่คิวแบบ
อะไรวะเนี่ยเสียงอะไร
มันไม่เหมือนกินอะอันเนี้ย
นั่นคือเสียงอะไร
เสียงม้า อุบาท
ชุด
หัวใจและไส้ติ่ง
คาโนทอรัสมัน
อันตโนอะไรได้แล้ว
แล้วในเกมนี้ มีไดโนเสาร์
ชุดพันตะโนนไอ้เหี้ย
เหี้ยเดี๋ยวกูจะตัดคลิปไปลง
สเตลเนียว
YouTube แล้วกูจะพูดคำว่าคันต ตั้งชื่อคลิปว่าการล่าคันตโนทอรัสของผมไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โห
จริงๆมันชื่อว่าอะไร
คันโนทอรัส
คาโนทอรัส
เหี้ยแต่มันมีคำว่ามัน ต้องเท่กว่านี้เหี้ย
มันไม่จะเป็นต้องพูดไป
อุ้ย
คันตาโนซอรัสไง
มันชื่อว่าตาลตะโนดซอรัสต่างหาก
เออ
เอ้ยแล้วเขาทำเทสอะไรกันแล้วทำไมไม่แปะลิงก์ให้กูทำบ้าง